อ้าวก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับช่วงนี้ก็อยู่ไอท่านี่ซีนะครับช่วงนี้ก็อยู่เกม ตำรวจจับโจรง่ายๆเออ เออนี่ก็อยู่ไอท่านี่ซีให้เหมือนเดิมนะครับซึ่งเราจะมาเล่นเกมนี้กันเนาะ ซึ่งเกมนี้อาจจะเป็น part ๆเนาะโอเคเริ่ม เป็นตำรวจเป็นคนดี เปิดมามีตำรวจสองนายยิงใครไม่รู้ ถือ เอ พี ไฟว์ ด้วย เกมเสียงดังไปขอโทษด้วยนะครับ โอเคเรามาละ อ๋อตายหาแล้ว เอาแต่ห้องแรกเคลียร์ ล้มไปหนึ่ง สอง ไอ้มึงอย่าบังสิ โอเค เออระเบิดระเบิด โอเคขึ้นบันได เออ follow me ไม่ต้องเดินนำเดี๋ยวพี่นำเอง สวยล้ม ต่อไปเคลียร์ห้องนี้ สวย อืม ไปเอาอยู่สะดายก่อน <laughs> มันสั้นเกินไปโอเคไหม ไปเมนูเมนู อืม ต่อไปด่านนี้ด่านมันเยอะป่าวะ เป็นขออ่านขอนับด่านกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ด่านวะ งั้นคลิปหนึ่งสามเกมดีกว่าเออ ไปตำรวจเหมือนเดิม มันจะมีเนื้อเรื่องของตำรวจกับเนื้อเรื่องของโจรนะครับเราจะเล่นคลิปนี้จะเล่นตำรวจก่อนโอเค ไปเริ่มเรา easy เราเล่นไม่เป็นเราเล่นไม่เก่งเออไป คาสิโนวะโอเค อุ้ยด่านโล่งๆว่ะผมว่าเหมือนต้องใช้ snipe นะตานี้อ้าว มันจะสว่างภาษาเฮียอะไรเนี่ยตายไทยโอเค สวยสวยสวย พี่แกไปไหน follow me ตามมา ด่านมันใหญ่วะ ไอ้บอทนี่เก่งว่ะ เฮ้ยผมไม่ต้องยิงเลยอ่ะโอ้ย บ้าบ้า อาทิตย์ตัวนี้มึงไม่ยิงให้กูอะไรเนี่ย โอเค มึงมีแล้วออกมาปะ ล้มตาย เอ้าเพื่อนไปไหนอ่ะตายหาเหรอเอ้า เราต้องโบกเดียวครับประตูเปิดได้ปะไม่ได้นี่หว่า ไอ้เกมนี้ปรับปุ่มได้ว่ารำคาญเนาะ เพียงแฟลชแบงค์ไปก่อน โอเค ไปทำงานแฟชชิ่งแฟชชิ่ง สวย โอเค ผมนี่แม่งเก่งจริงๆว่ะ <laughs> ไปอีดาหนึ่งอีดาหนึ่ง สังเกตว่าเกมไม่มีเสียงนะเพราะผมปิดเอาไว้ไงเออ อันนี้ด่าเลยอ่ะ อ่านไม่ออก <laughs> อดีตการอังกฤษติดศูนย์ เอาแล้วในเรื่องเหมือนเดิมตำรวจโดนยิงตายเช่นเคย อ๋อทีนี้ไม่ตายว่ะอะไรวะ อืม วิดาเปิดโล่งเลย เฮ้ยอ๋อมันเรียกปืนได้ตรงนี้ดีกว่า อืมฟาโลมีไม่ต้องเดินไปเมืองเดี๋ยวตาย โอเคปืนนี่ดีกว่า มันน่าจะเป็นทนายนะ สวยสวยมากเนี่ยหน่วยสวัสดิ์ที่แท้ทู ออกกลับมาก่อนถอยกลับถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน สวยสวย มันบุกได้หลายทางไอ้พวกโจรอะ เอาปืนเลยดี เอ็ม สี่ เหมือนเดิมดีกว่าปะ หลังรถเคลียร์ เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ reload กระสุน reload reload อืมเดิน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 ตามมาตามมา เห็นเก่งเลยเห็นเก่งเลยไม่เห็นเก่งเลย โอเค กลับมา regroup คุณรู้มึงตายแล้ว เดี๋ยวขอ reload กระสุนก่อนแล้วแป๊บ อะไรตรงไหนเพื่อน ห้องเคลียร์ เคลียร์ตามมาตามมา อืม รีบบอกเพื่อน ไอ้เหี้ยแฟนแบ็คเอ้า
อ่ะ <laughs> อ่าขอก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่เข้ามาดูฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ